同学们好，欢迎收看潘老师的中文课堂ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นม สี่ ทุกคนนะคะ มาเข้าเรียนวิชาภาษาจีนกับเราซื้อจิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรายังอยู่ที่หนังสือเล่มชิงชงเฉวยจงเหวินเล่มหนึ่งนะคะอ่าเป็นภาษาจีนพื้นฐาน ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่แปดลูกอ่าเราเรียนถึงบทที่แปดแล้วนะคะ ก็เราซื้อพาทำแบบฝึกหัดไปแล้วเนาะ วันนี้มาทบทวนอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราเรียนจะจบทั้งหมดแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการสอบจะมีการสอบหลังเรียนของบทเรียนนี้เนาะ โอเคค่ะ มาดูทบทวนกันนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราซื้อพูดเรื่องเพียนผังปู้โฉไปใช่ไหม ก็คือส่วนข้างของตัวอักษรจีนนะคะ เพียนผังก็คือส่วนประกอบส่วนประกอบของอักษรจีนเนาะ ถ้าอย่างเห็นตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าช่วงเหรินผังใช่ไหมคะ ช่วงเหรินผังก็คือความหมายเหมือนแบบว่าคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะความหมายสื่อไปในทางนั้นเนาะต่อไปนะคะ ก็คืออันนี้เรียกว่าจินจื้อผังนะคะ จินจื้อผังนะคะ หรือจินจื้อตีถ้าอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือฝานเฉียนผังฝานเฉียนผังเนาะจะสื่ออันนี้ข้อสองเนี่ยจะสื่อถึงผ้าอะไรต่างๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะสื่อถึงสัตว์ต่างๆเนาะอ่าต่อไปนะคะ ข้อนี้นะคะ อันนี้ ก็คือหยี่จื้อผางนะคะหยี่จื้อผางอ่าก็คือเป็นเกี่ยวกับฝนเนาะ เกี่ยวกับฝน เกี่ยวกับอ่าอ่าสภาพอากาศนะคะ คำศัพท์ก็จะเป็นในแถบในแนวนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าซื่อเตียนตี้นะคะ ตีก็คืออยู่ด้านล่าง ซื่อเตียนตีก็คือเป็นจุดจุดสามจุดอย่างนี้นะคะอ่าจุดสี่จุดนะคะ ซื่อเตียนจุดสี่จุดอ่าส่วนอันนี้นะคะก็คือกวาจื้อผางนะคะ ก็คือเป็นส่วน ข้างนะคะ อันนี้มันจะสื่อถึงเอ่อพวกมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม โอเคเนาะ อันนี้วิธีการเขียนนะคะ พวกเราก็ พอทราบแล้วใช่ไหมคะอ่าดูส่วนประกอบนะคะ ว่าอยู่ยังไงบ้างค่ะ 这个鱼จื้อผัง อ่าซื่อเตียนตี้นะคะ กวาจื้อผังนะคะอ่ามาดูคำศัพท์บ้างนะคะ มีคำว่าเหมยใช่ไหมอืมที่ทุกเหมยหรือเหมยโหยวนะคะคำว่าเหมยโหยวแปลว่าไม่มีไม่ได้นะคะ ย่อหรือเหมยได้นะคะ แล้วก็ชงชงก็คือพี่ชายใช่ไหมคะที่เราจะเล่าให้ฟังเนาะอ่าอย่างเช่นคำศัพท์ชงตี้เจเม่นะคะ ก็คือพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวนะคะ ตามธรรมเนียมก็จะเรียงแบบนี้เนาะเพราะว่าภาษาจีนนะคะก็คือจะเอาเพศชายขึ้นก่อนนะคะอ่าแต่งประโยคจากสองคำนี้นะคะ我没有兄弟姐妹我没有兄弟姐妹ฉันไม่มีพี่น้องอ่าคนไทยจะพูดสั้นๆแบบนี้นะคะ นั่นหมายถึงอะไร ไม่มีพี่ชาย ไม่มีน้องชาย ไม่มีพี่สาว ไม่มีน้องสาว เป็นลูกคนเดียวอะไรแบบนี้ โอเค อ่ามาดูคำศัพท์คำอื่นบ้างนะคะ อย่างเช่นจงเฉวยนะคะจงเฉวยก็คือเอ่อระดับมัธยมศึกษาใช่ไหมเฉวยแปลว่าเรียนนะคะ จงก็คือระดับกลางนะคะอ่าถ้าเป็นประถมก็คือเสี่ยวเฉวยมัธยมจงเฉวยมหาวิทยาลัยต้าเฉวยสั้นๆง่ายๆเลยนะคะอ่าแล้วก็คำว่าเฉวยเซิงนะคะเฉวยเซิงก็คือนักเรียนใช่ไหมพอเราเอาสองคำนี้มารวมกันนะคะจงเฉวย和学生加起来นะคะเอามารวมกันก็จะได้เป็นจงเฉวยเซิงก็เกิดคำใหม่ขึ้นมาอีก อันนี้คือคำผสมใช่ไหมลูกนักเรียนมัธยมนั่นเอง เราจะไม่พูดยาวๆแบบจงเฉวยเฉวยเซิงเนี่ย <laughs> ในเมื่อคำว่าเฉวยก็คือสื่อถึงการเรียนอยู่แล้ว แล้วก็เราจับมารวมกันเลยนะคะจงเฉวยเซิงนักเรียนมัธยมศึกษา อ่าอย่างเช่นแต่งประโยคนะคะอ่าแต่งประโยคอืมอย่างของน้องคนนี้ต้าลี่十二岁นะคะ น้องเขาชื่อตาลี่อายุสิบสองปีต้าลี่十二岁了他是中学生大力十二岁ตาลี่อายุสิบสองปี他是中学生เขาเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาหวังจงเหอนะคะ ชื่อเขานะหวังจงเหอ十三岁น้องหวังจงเหอผู้หญิงคนนี้นะคะ อายุสิบสามปีนะคะ เราสามารถแต่งประโยคแบบนี้ได้หวังจงเหอ十三岁他是中学生สิบสามปีก็อยู่มมสองแล้วใช่ไหมคะมหนึ่งมสองอ่ะก็เป็นจง学生อันนี้คนนี้ชื่อหวังเสี่ยวเทียนนะคะอ่าหวังเสี่ยวเทียน十四岁他是中学生โอเคฟังแล้วก็ฝึกพูดตามเราเซอนะคะ อีกครั้งเนาะ大力十二岁他是中学生王宗和十三岁他是中学生王小天十四岁他是中学生โอเค ต่อไปค่ะอ่ามาลองฝึกพูดนะคะ วิชาฟังพูดเนาะ <laughs> ฟังที่เราซื้อบอกนะคะ ฟังที่เราซื้ออ่าพาออกเสียงใช่ไหมลูกแล้วพวกเราต้องพูดตามนะคะ พูดพูดพูดตามเยอะๆ ใครอยากพูดภาษาจีนเก่งเก่งๆนะอ่าอย่างเราซื้อก็เป็นคนไทยแท้ใช่ไหมอ่าการที่เราฝึกมากๆนะคะแล้วก็จะสามารถพูดแล้วก็ออกเสียงได้ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาหรือคนจีนมากที่สุดเลยนะคะดังนั้นทุกอย่างขึ้นกับการฝึกฝนนะเหมือนปั่นจักรยานเหมือนว่ายน้ำอ่ะถ้าเราเรียนรู้แล้วว่าทำยังไงแต่เราไม่ทำสักทีอ่ะเออเป็นไงมันก็จะไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญใช่ไหมคะอืมว่ายว่ายน้ำก็จะไม่แข็งขี่จักรยานก็จะไม่แข็งเหมือนกันถ้าเราไม่แบบไปฝึกบ่อยๆถูกไหมคะการพูดภาษาต่างประเทศก็เหมือนกันค่ะเราต้องฝึกบ่อยๆเนาะเรียนแล้วต้องพูดพูดพูดนะคะพูดอยู่คนเดียวก็พูดไปเลย <laughs> เดี๋ยวอยู่มาวันหนึ่งเราเจอคนจีนแล้วก็เอาได้เอาไปใช้เองนั่นแหละเนาะโอเคมาดูตัวอย่างนี้นะคะได้ข้อมูลมาว่าเจียเซิงนะคะเขาชื่อเจียเซิง十岁อายุสิบปี เขาเป็นเสี่ยว学生นะคะ เป็นนักเรียนประถมศึกษาอ่าเราลองมาฝึกพูดสี่ topic นี้นะคะเจีย生今年十岁他是小学生โอเคเจียเซิงปีนี้อายุสิบปีนะคะ เขาเป็นนักเรียนประถมศึกษานั่นเองอ่ามาดูต่อไปนะคะ คนนี้ชื่อเสี่ยวเหวินจิ๋วซุยอายุเก้าปีนะคะ ก็เป็นเสี่ยว学生ฝึกพูดนะคะอ่าเสี่ยวเหวิน今年九岁他是小学生อ่าต่อไปค่ะ คนนี้ฟังฟังอ่า十二岁อายุสิบสองนะคะจง学生สิบสองเขาเรียนมหนึ่งที่จีนนะคะ เด็กอายุสิบสองปีจะเรียนมหนึ่งนะคะ ก็เป็นจง学生ละเป็นนักเรียนมัธยมเนาะอ่าแต่งประโยคกันค่ะ芳芳今年十二岁她是中学生ถ้าเราเขียนเนาะฟังฟังเป็นผู้หญิงทาตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นทาผู้หญิงนะ อย่าลืมนะอ่าคนสุดท้ายค่ะ ชื่อน้องเหนียนเหนียนอายุเจ็ดขวบนะคะชีซุยชีซุยเสี่ยว学生เหนียนเหนียนก็เป็นอ่านักเรียนประถมนะคะอ่าฝึกพูดกันค่ะเหนียนเหนียนจินเหนียน <laughs> ชื่อดันดันชื่อเหนียนเหมือนกันเหนียนเหนียนจินเหนียน七岁他是小学生โอเคนะคะอ่าอีกครั้งเนาะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้พูดเก่งๆอ่าเจีย生十岁เจีย生今年十岁他是小学生小文今年九岁他是小学生芳芳今年十二岁他是中学生年年今年七岁他是小学生โอเคค่ะ ตามนี้นะคะอ่าเราสืบภาพพูดไปแล้ว ต่อไปนะคะ มีคำว่าช่อง มีคำว่าจีใช่ไหมคะอ่าช่างก็คืออ่าอยู่ในระดับเข้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่าแล้วแต่ว่ามันอยู่คู่กับกับคำไหนอ่าส่วนจีก็คือระดับนะคะอ่าได้คำศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือเหนียนจีก็คือชั้นปีระดับชั้นปีอย่างของประประเทศไทยเราเนาะก็คืออย่างมหนึ่งปหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอ่านักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะของเรานี่จะแยกประถมมัธยมอะไรเงี้ยนะคะของจีนเขาจะใช้เป็นคำเดียวกันเลย ก็คือสร้างจุดจุดเหนียนจีนะคะช่างจุดจุดเหนียนจีอ่ะอยู่เกรดห้าอ่ะหรือปห้าอย่างเงี้ยแล้วก็เติมเลขห้าเข้าไปก็จบแล้วค่ะช่างอู่เหนียนจีช่างอู่เหนียนจีก็คืออยู่เกรดห้าหรือชั้นปห้าอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามว่าถ้าอยู่มห้าล่ะก็พูดแบบนี้เหมือนกัน <laughs> แต่ข้างหน้าอ้าวเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ประถมหรือมัธยมเราก็เติมเสี่ยว学生中学生เข้าไปข้างหน้าอ่า我是中学生ฉันเป็นนักเรียนมัธยม上五年级เรียนอยู่ชั้นมห้าเห็นไหมคะก็จะอัตโนมัติเราไปใส่คำขยายไว้ข้างหน้านะคะอ่าคนนี้นะคะ我上七年级ฉันอยู่เกรดเจ็ดนะคะ ผมอยู่เกรดเจ็ดนั่นเอง แค่นี้นะคะ หรือชั้นปีที่เจ็ดนั่นเอง เกรดเจ็ดของโรงเรียนนานาชาตินะคะ ก็คือมหนึ่งเนาะ อ่า ต่อไปนะคะ มีคำว่าเซี่ยงกังนะคะ เซี่ยงกังก็คือฮ่องกงนะคะ ฮ่องกงเป็นเกาะทางตอนใต้ของจีนเนาะ เป็นเขตปกครองพิเศษของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ลองแต่งประโยคโดยใช้คำว่าเซี่ยงกัง他住在香港他住在香港เขาอาศัยอยู่ที่เซี่ยงกังอ่าเขาอาศัยอยู่ที่ฮ่องกงนั่นเองอ่ามาดูน้องคนนี้นะคะ他住在北京他住在北京เขาอาศัยอยู่ที่ปักกิ่งโอเค อ่าเทคนี้เราเรียนไปแล้วเราซื้อพาฝึกพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะพอเราฟังเราซื้อแล้วก็พูดตามพูดตามนะคะออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะเสียงเพี้ยนนิดนึงก็ไม่ได้แล้วนะภาษาจีนนะคะวรรณยุกต์ทุกตัวต้องชัดเจนนะคะ我叫王小明今年十三岁我没有兄弟姐妹我在一九九三年出生我的生日是十二月八日我是中学生我上七年级我住在香港โอเคเรื่องคำแปลพวกเราแปลไปแล้วเนาะวันนี้พาทบทวนนะคะพาฝึกพูดทบทวนเฉยๆอ่ะลองมาอ่านเวอร์ชันไม่มีพินอินซิอ่า พี่วิมสี่ควรจะอ่านตัวภาษาจีนได้แล้วนะลูกอ่ะ ลองมาฝึกกันนะคะ我叫王小明今年十三岁我没有兄弟姐妹我在一九九三年出生我的生日是十二月八日我是中学生我上七年级我住在香港โอเคเรียบร้อยค่ะอันนี้แบบฝึกหัดที่เราซื้อพาทำไปแล้วนะคะเรามาทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ我叫东东นะคะดูจากข้อมูลในภาพนี้เขาให้มาเป็นตรงตรง十岁小学生五年级ใช่ไหมคะอ่าเรามาฝึกพูดกันนะคะแต่งเรื่องจากภาพนะคะเล่าเรื่องจากภาพ我叫东东今年十岁我是小学生上五年级我家有三口人爸爸妈妈和我อ่าฉันชื่อตรงตรงปีนี้อายุสิบขวบ ฉันเป็นนักเรียน มัธย <laughs> ฉันเป็นนักเรียนประถมศึกษา小学生นะคะ上五年级อยู่ชั้นป ห้า我家有三口人ครอบครัวของผม มีสามคน มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวฉันเองนะคะ โอเค ลองมาฝึกพูดเรื่องของน้องหวังซิงบ้างนะคะ เขาให้ข้อมูลมาว่าชื่อหวังซิง十二岁อายุสิบสองปีนะคะ แล้วก็中学生มัธยมเด็กนักเรียนมัธยมศึกษานะคะ七年级อยู่เกรดเจ็ดนะคะ เกรดเจ็ดก็คือประมาณมหนึ่งนะคะมหนึ่งอ่ามาฝึกพูดเรื่องของน้องหวังซิงกันนะ我叫王鑫，今年十二岁，我是中学生，上七年级。我家有五口人，爸爸妈妈、哥哥、姐姐和我。อ่าฉันชื่อหวังซิงนะคะ ปีนี้อายุสิบสองขวบ สิบสองปี我是中学生ฉันเป็นนักเรียนมัธยมศึกษา上七年级อยู่เกรดเจ็ดหรือมัธยมหนึ่งนะคะ我家有五口人ครอบครัวของฉันมีสมาชิกห้าคนป้าป่ามาหมาคุณพ่อคุณแม่哥哥姐姐พี่ชายพี่สาว和我และตัวฉันเอง โอเค อันนี้นะคะเราซื้อให้ฟังไปแล้ว
一Y
อ่างั้นเดี๋ยวฟังอีกฝึกฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ อ่าซื้อเฉลยไปแล้ว
二
ตามนี้นะคะ
来
หลายอืมอันนี้เป็นเฉลยนะคะ ที่เราซื้อให้พวกเราทำนะคะ
三翠
ช่วยนะคะช่วยก็คือตัวข้างหน้า ตรวจให้คะแนนไปแล้วนะคะ
四
ที่ส่งมา
睡
ช่วยนะคะช่วย
五塞
ไซไซไม่ม้วนลิ้นนะคะ ถ้าม้วนลิ้นจะออกเสียงว่าใช่ใช่
六勒
เลยเสียงหนึ่งนะคะตีเสียง
七推
ทุยนะคะทุยเธออุยทุย
八在
在จื้อไอ้ใจนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย
九黑。
เฮยเฮอเอ้ยเฮยเสียงหนึ่งนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ฝึกพูดกันต่อเรื่องเรื่องสุดท้ายแล้ว วันนี้เป็นการทบทวนนะลูก เพราะว่าภายในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีการสอบเก็บคะแนนท้ายบทที่แปดเนาะอ่าจะมีการสอบพูดในวันพุธนี้นะคะ ตอนเรียนออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะชี้แจงพรุ่งนี้นะคะ ว่าสอบเรื่องอะไรเนาะ สอบในหัวข้ออะไรก็คือจะเป็นถามตอบค่ะ เราจะเป็นคนถาม แล้วเด็กๆก็ต้องตอบคำถามนั้นให้ได้นะคะอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจะมาบอกนะคะว่ามีคำถามอะไรบ้างเนาะ โอเคค่ะ เรามาฝึกออกเสียงกันต่อนะคะ อ่า อันนี้เขาให้ข้อมูลมาชื่อตัวตัวชื่อชุย小学生五年级นะคะ ชื่อตัวตัวสิบขวบประถมศึกษา นักเรียนประถมศึกษา อ่า อยู่ชั้นป ห้านะคะ แล้วก็แต่งเรื่อง สามารถอธิบาย ข้อมูลนี้นะคะ ตามนี้ได้เลยอ่าลองมาแต่งเป็นประโยคกันเนาะ他叫多多他今年十岁他是小学生他今年上五年级อ่าคนต่อไปนะคะคือน้องเฉียวเป่ยนะคะเฉียวเป่ยอ่าเฉียวเป่ยจิวซุยเก้าขวบ小学生เป็น小学生เหมือนกันแล้วก็五年级เหมือนกันอ่าเรามาพูดถึงเฉียวเป่ยคนนี้นะคะ他叫小北他今年九岁他是小学生他今年上五年级โอเคฝึกออกเสียงกันต่อค่ะน้องผู้ชายคนนี้ชื่อลี่ลี่ค่ะชื่อลี่ลี่เขาอายุแปดขวบนะคะปาซุยเป็นเซียวเชเชิงเหมือนกันเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ซื่อเนียนจีก็คืออยู่ชั้นป สี่นะคะอ่าเรามาพูดถึงลี่ลี่กัน他叫丽丽他今年八岁他是小学生他今年上四年级โอเคค่ะคนสุดท้ายนะคะคนนี้คือเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นพี่ใหญ่ชื่อเสี่ยวเทียนนะคะปีนี้十二岁นะคะอายุสิบสองปีจง学生เป็นนักเรียนมัธยมศึกษานะคะอยู่เกรดเจ็ดที่เนียนจีนะคะเกรดเจ็ดชั้นมหนึ่งอ่ะเรามาพูดถึงเสี่ยวเทียนกันนะ他叫小天他今年十二岁他是中学生他今年上七年级โอเคค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะเราสึกก็อยากจะสรุปบทที่แปดให้พวกเราฟังนะลูกว่าเราต้องแนะนำตัวเองได้หนึ่งนะคะสองเราต้องแนะนำบุคคลอื่นได้อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะในการแนะนำบุคคลอื่นใช้ทาหญิงทาชายให้ถูกต้องพูดว่าเขาชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ชั้นไหนอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ งั้นวันนี้ก็หมดแล้วเนาะอันนี้นะคะจะเป็นการแต่งประโยคซึ่งเราซื้อพาทำไปแล้วนะคะ อ่าอันนี้ก็อย่างคำศัพท์นะคะคำศัพท์ให้เราทำในแบบฝึกหัดเติมลงในช่องว่างใช่ไหมอ่าทวนการออกเสียงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะชูเซิงชูเซิงแปลว่าเกิดนะคะเกิดอ่าสถานที่เกิดอย่างเงี้ยนะคะ生日生日นะคะวันเกิดเนียนจีเนียนจีนะคะก็คืออ่าระดับระดับชั้นนะคะระดับการศึกษา兄弟姐妹兄弟姐妹นะคะ姐姐นะคะ兄弟姐妹นะคะก็คือพี่น้องนั่นเองต่อไป电话号码电话号码อ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์没有没有ก็คือไม่มีหรือไม่ได้ เห็นไหมคะว่าคำภาษาจีนนะ จะต้องออกเสียงให้ชัดถ้อยชัดคำทุกพยางค์เลย เพื่ออะไรคะ เพื่อการสื่อสารที่จะไม่ผิดพลาด คนที่ฟังเขาก็จะเข้าใจเราได้ง่ายขึ้น ดังนั้นไม่ต้องแบบกำกวมจะเสียงหนึ่งเสียงสองจะเสียงสองหรือเสียงสี่ดีนะะพวกเราต้องฝึกออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตลอดเวลานะคะ ถึงจะเป็นการเรียนออนไลน์นะลูกแต่เราอยากให้พวกเรานั่งฟังเราซื้อไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วย พูดเปล่งเสียงออกมาเลยนะคะเออก็ไม่ต้องกลัวรบกวนคนในบ้าน <laughs> ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะเออก็คือแบบว่าต้องพูดนะ ต้องพูดตามนะคะโอเค วันนี้ก็เท่านี้นะคะ เราจะพาทบทวนจนหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามานัดหมายกัน แล้วก็มาฝึกนะคะ ถามตอบคำถามนะคะ ทั้งหมดที่สรุปออกมาตั้งแต่บทต้นๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้มีคำถามอะไรบ้าง ตั้งแต่บทต้นๆมาจนถึงบทที่แปดนะคะ เราเรียนมาเยอะมากแล้วนะคะ มาฝึกถามตอบกันในคาบวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มาสอบออนไลน์กันนะคะ ผ่าน Google Meet นะคะ ในวันพุธโอเคนะคะ นัดหมายตามนี้ค่ะครับ那今天就到这วันนี้เท่านี้นะคะ啊谢谢你们收看老师的课堂ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะอ่าน่า老师走啦再见สวัสดีค่ะ。